สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS ZenBook The Incredible Ultrabook Cooler Master การันตี 20 ปี ผู้นำเทคโนโลยีด้านอุปกรณ์ Computer
พอแล้ว สวัสดีครับ วันนี้ครับเป็นวันที่ 3 ของงาน Commart Thailand 2013 Summer Sale วันที่ 3 แล้วใครที่ยังไม่ได้มา หรือว่าใครที่มาแล้วไม่เจอเรา ก็ยังแวะมากันได้ ยังมากันทันนะครับ นี่จะมาเจอกับคนนี้ คนนี้ เยอะแยะมากมาย พอแล้ววันนี้ครับ เรามีการ์ดจอที่เพิ่งทำการเปิดตัวไปเมื่อวานหลังเที่ยง มาให้ดูกันอีกหนึ่งตัว เป็นการ์ดตัวนี้เลย ASUS HD 7790 Direct CU2 OC นะครับ เทคโนโลยีต่างๆ เป็น Direct CU2 ใช่ไหมครับบัง <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าตัวการ์ดเป็นยังไง มีอะไรให้มาบ้างนะครับ ด้านในครับ เสียงอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัด ตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นตัว sample นะครับ ของที่ bundle ให้มามีเท่านี้ อย่างแรกครับ bridge Crossfire ให้มา 1 อัน แน่นอนครับ การ์ดตัวนี้ทำการ Crossfire ได้แค่ 2 การ์ดอะแดปเตอร์แปลงจาก DVI ครับ เป็น D-Sub 15 pin ให้มัน 1 หัว ที่เหลือก็คือตัวการ์ดแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน มาปะกี้ก็แกะปะกี้แกะตอนนี้เลย มือนี่มือนี่มาว่ากันที่หน้าตาตัวการ์ดกันก่อน ด้วยความที่การ์ดตัวนี้เป็นการ์ด Direct CU2 นะครับ แน่นอนชุดระบายความร้อนของตัวการ์ดเนี่ย ถูกออกแบบให้เหมือนกับ Direct CU รุ่นก่อนๆนะครับ มีตรงนี้เป็นตรงนี้เนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ แต่รุ่นใหญ่ๆจะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าเหล็ก มีการตัดลายแดงดำนะครับ พัดลมด้านหน้าเนี่ยเป็นขนาด 8 เซนติเมตร 2 ตัวนะครับผมเป่าอัดลงไปที่ฟิล์มระบายความร้อน ซึ่งฟิล์มระบายความร้อนเนี่ยเป็นอลูมิเนียม ซึ่งจะมองได้จากทางด้านหลัง พอมาดูด้านข้างครับ พื้นที่ในการติดตั้งครับ ใช้ทั้งหมด 2 สล็อตนะครับ มี heat pipe ที่เขาเรียกว่าเป็นแบบ U shape นะครับ U shape คือแบบนี้เป็นรูปร่างแบบตัว U 2 เส้นด้วยกันครับปลั๊กไฟเลี้ยงของการ์ดตัวนี้ครับ อยู่ทางด้านท้ายของตัวการ์ด เป็นแบบ PCIe 6 pin นะครับ 1 หัวเท่านั้น มาดูด้านหลังครับ PCB เนี่ยเป็นสีดำด้านเป็นของ ASUS เองนะครับ ไม่ใช่ reference จากทาง AMD นะฮะด้านบนครับ interface ในการเชื่อมต่อแบบ Crossfire นะครับ มีแค่จุดเดียวเท่านั้นเพราะว่า 7790 สามารถทำการเชื่อมได้แค่ 2 ตัว มาดูด้านล่างครับ interface สำหรับนี่ครับ PCI Express 3.0 Gen 3 พอมาดูที่ด้านหลังนะครับ ส่วนสุดท้ายของตัวการ์ด พอร์ตเชื่อมต่อกับจอมอนิเตอร์ต่างๆ ทั้งหมดมี 4 พอร์ตนะครับ ตัวนี้รองรับ Eyefinity แล้ว ด้านบนครับ DVI-D DVI-I HDMI 1.4 สุดท้ายครับ DP หรือว่า Display Port 4 จอครับได้เลย 7790 ตัวนี้นะครับ เพิ่งทำการเปิดตัวไปเมื่อวานนี้ครับเป็นเทคโนโลยี 28 นาโนเมตรแล้วนะครับ จริงๆ แล้วเนี่ย AMD เปิดเทคโนโลยี 28 นาโนเนี่ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ เช่นเดียวกันครับ 7790 ตัวนี้ก็ 28 นาโน เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ครับผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอขอบคุณทาง ASUS Tech Thailand ครับ ที่ได้ส่งเจ้า HD 7790 Direct CU 2 OC ตัวนี้มาให้กับเราสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้มา Commart ครั้งนี้ ยังเหลือครับเวลาอีก 2 วัน วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เราอยู่หน้าบูธ Advice นะครับ หน้าทางเข้า Plenary Hall เลยครับ หันขวามาเจอเลยบูธ Overclock Zone เราเล่น Air 2 เราเล่นชุดน้ำนะครับ Overclock for Gaming Overclocking for Record เจอกับทีมงานพวกเราทุกๆคนครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ